สิ่งที่เราสงสัยอยู่ในใจแน่นอนนะครับทำไมประโยชน์มันเยอะจังนะครับทำไมประโยชน์มันเยอะจังผมเกริ่นเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้มันเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับ มาดูรายละเอียดจริงๆนะครับ สาเหตุก็เกิดขึ้นจากการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลจนเกิดเป็นภาวะภูมิบำบัดขึ้น ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับ เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเกิดเป็นภาวะภูมิบำบัดนะครับเราอยากจะบอกว่า เรามีแคปซูลที่บอกว่าสามารถทำอย่างนี้ เป็นกลุ่มแรกของโลกนะครับเป็นกลุ่มแรกของโลกปัจจุบันนี้เราพูดมา2 ปีเมื่อกี้นี้มีผู้เอาบทความมาให้ดูก็พูดถึงเรื่องความสำคัญของภูมิบำบัดนะฮะ ก็ดีใจว่าเราเป็นคนจุดกระแสนะครับแล้วผมก็อยากบอกว่า นับจากนี้ต่อไป ไอ้เรื่องการรักษาร่างกายโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลจนเกิดเป็น ภาวะภูมิบำบัดที่เกิดขึ้นในร่างกายจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ การที่เราสามารถมีภาวะภูมิบำบัดในร่างกายก็เกิดขึ้นตามทฤษฎีนะครับก็คือต้องเพิ่มสารที่เรียกว่า interleukin 2 interleukin 2คืออะไร inter หมายถึงเป็นแปลว่าระหว่าง leukin คือมาจากเม็ดเลือดขาว คือสารที่เม็ดเลือดขาวสร้างขึ้นมาแล้วก็สื่อระหว่างเม็ดเลือดขาวด้วยกันให้ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสารตัวที่2 interleukin 2เนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไร สื่อกันแล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันในระดับที่เพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับในระดับพอเหมาะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน interleukin อีกตัวหนึ่ง interleukin อีกตัวหนึ่งคือลด interleukin 1นะ interleukin 1ก็คือสารที่เม็ดเลือดขาวสร้างแล้วก็สื่อระหว่างเม็ดเลือดขาว นะทำให้เกิดการเริ่มกระบวนการต่อต้านนะเพราะฉะนั้นถ้าหากมันมากเกินไป มีมากเกินไปก็จะเกิดการแพ้ภูมิตัวเองเกิดการแพ้ภูมิตัวเองแล้วในที่สุดก็เกิดการอักเสบในร่างกายได้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเพิ่ม interleukin 2 เพื่อให้เม็ดเลือดขาวมีความสามารถมากขึ้นที่จะขมับเขมือบสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ภายนอกไม่ว่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งขณะเดียวกันต้องลด interleukin 1 ที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองหรือเกิดการอักเสบในร่างกายจำให้ดีๆนะครับ interleukin 1 ต้องเพิ่มหรือลดนะต้อง เพิ่มหรือลดครับ ต้องลดนะฮะ interleukin 2 ต้องเพิ่มนะเพราะฉะนั้นภาวะภูมิคุ้มกันถึงจะดีขึ้นนะครับที่เราเป็นโรคทั้งหลายแหล่เนี่ยคือว่าภาวะภูมิคุ้มกันของเรามันไม่สมดุลนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันดีโดยการทำสองอย่างครับ เมื่อเราสงสัย เราก็เข้าห้องแลบนะครับแล้วก็ให้คนกินวันละ3แคปซูล แล้วก็เอาเจาะเลือด เข้ามาตรวจนะฮะแล้วก็ดูเม็ดเลือดขาวครับ สิ่งที่เราพบนะครับ interleukin 1 ที่บอกทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง วันที่0วันที่3วันที่6วันที่8วันที่10มันลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยก็จะมีกระโดดขึ้นกระโดดลงนิดหนึ่งแต่แนวโน้มคือลดลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ลดลงมาช้าๆแล้วก็ไม่ลดนะครับถ้าลดไปเรื่อยๆอันตราย ธรรมชาติเก่งมากเม็ดเลือดขาวถึงจุดหนึ่งบอกว่าฉันไม่ลด interleukin 1 อีกแล้วมันลดไปกว่านี้อันตรายนะครับ ถ้าลดไปกว่านี้ สภาวะที่จะต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอมภายนอกนะก็จะไม่สร้างขึ้นมาได้ซึ่งเรากำลังสงสัยว่าเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกับควายเล็กที่มาเลเซียนะครับโอเค interleukin 1 ลดลงมาแล้วถึงจุดหนึ่งก็คือไม่ลดลงไปแล้ว ขณะเดียวกัน interleukin 2 ต้องเพิ่มหรือลดนะ มันก็เพิ่มสะใจดีนะเพิ่มอย่างรวดเร็วมากเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็ เริ่มไม่เพิ่มเริ่มอยู่ตัวถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว มีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นอันตรายเหมือนกันอาจจะร่างกายจะไม่สุขเลยเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น มันอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่คือความเก่งฉกาจของเม็ดเลือดขาวนี่คือความเก่งของธรรมชาติถึงจุดหนึ่งบอกไม่เอาแล้ว ขอหยุดแค่นี้ ไม่มีความจำเป็นแล้วทำไมถึงไม่จำเป็นเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรา 20,000 ล้านเม็ดถึง 55,000 ล้านเม็ด ในร่างกายของเราแล้วแต่ว่า ร่างกายของเราจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับผู้หญิงก็ประมาณ 90% ของจำนวนนี้นะครับ ธรรมชาติสร้างให้มาเพื่อจะดูแลร่างกายของเรา เรารู้ว่าในร่างกายเรามีเลือดแดงให้ออกซิเจนให้อาหารกับเซลล์แต่เม็ดเลือดขาวล่ะก็คือตัวที่ดูแลสุขภาพของเรานะสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้น เม็ดเลือดขาวมี 20,000 ล้านเม็ดถึง 55,000 ล้านเม็ดกองทัพที่ใหญ่มหึมาในร่างกายของเรา เมื่อ เรารู้ว่าเรามีกองทัพที่ดูแลตัวเราเองฉะไหนเลยไม่ทำให้เม็ดเลือดขาวมีความแข็งแรงและมีความสมดุลจริงไหม จริงไหม ไปหาที่ไหนกองทัพ 20,000 ล้าน 55,000 ล้านนะมันอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายมีเม็ดเลือดขาวมี interleukin 2 มากขึ้นมากขึ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายดีขึ้นดีขึ้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวที่เขมือบสิ่งแปลกปลอมเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเซลล์มะเร็งมันก็มีมากขึ้นนะครับแล้วจากการที่มันกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างนี้จึงอย่าได้แปลกใจเลยที่ว่าคนกำลังจะไปอยู่มีไปแหล่เนี่ยอาการดีขึ้นมันอย่างรวดเร็ว ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนี่ว่าแบบที่ว่าเหมือนกับ ยาวิเศษเหมือนกับมหัศจรรย์นะเราอธิบายได้แล้วนะครับก็เพราะว่า เราไปทำให้เม็ดเลือดขาว 20,000 ล้านเม็ด 55,000 ล้านในตัวคนเนี่ยทำหน้าที่เต็มที่แค่นั้นเอง เรากำลังทำงานกับธรรมชา เราไม่ได้เก่ง Operation ไม่ใช่วิเศษวิโสเพียงแต่ว่าเราจับจุดอยู่นะว่าเราควรจะใช้สมดุลในร่างกายของเราดูแลตัวเองครับ